นี่ค่ะเพื่อนๆ แปลงผักแปลงนี้ก็ทำเสร็จอีกแล้วนะคะ โดยการเอาไม้กั้นง่ายๆ เอาไม้กั้นๆ แล้วก็เอาดินลง ง่ายมากเลย เอาดินสามสอบโอเคเลย สามกระสอบ ดู วันนั้นเราโรยดินดำบนนี้เนี่ย บนผักอันนี้นะคะ โรยดินดำข้างบน งามดีมากเลยเพื่อน เนี่ย เขียวงามดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูถั่วลันเตาเราค่ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตากำลังเป็นลูกเนี่ย ดอกเยอะแยะเลยนะคะ ดูซิว่าจะดกดีไหม นี่ค่ะ เรามาดูแตง อันนี้ต้นแค อุ๊ย ต้องเอาดินมากลบรากเขาเนี่ย ต้องเอาดินมากลบรากเขา อันนี้ไม่รู้อันไหนแคแดงแล้วก็แคขาวนะคะเพื่อนๆ มะเขือต้นนี้ว่าจะเอาออกแล้วก็ทำแปลงอีกแปลงระหว่างท่อค่ะ นะคะ จะเอาออก แต่ก็เสียดายอยู่นะ มันบังอ่ะ มันจะปลูกผัก จะเอารื้อออก โอ้ ยาวแล้วเนี่ย ยาวแล้วเนี่ย แต่มีมดมาเฝ้าประจำเลย น่าเบื่อมากมดเนี่ย เขามาเฝ้าอะไรไม่รู้ เฝ้าเอาเพลี้ยมาปล่อยแน่เลยเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้คือบวบหอม ดูในช่องไอ้สาวน้อยร้อยเรื่องปลูกอะไรอะ สาวน้อย ประมาณนี้แหละ ช่องน้องเขา บวบหอมมาดกมาก เราอยากจะได้เหมือนเขาอะ เขาเก็บทุกวันเลยนะ บวบหอมสั้นๆ น่ะ เดี๋ยวเราลองดูมั่งเนาะเพื่อนๆ เห็นช่องไหนเขาทำ เขาปลูกอะไรก็อยากปลูกเหมือนเขาเนาะ ที่ไม่มีเวลา นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเมลอนค่ะ แตงเมลอน เราลองปลูกดู หน้าหนาวน่าจะชอบ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ วันนี้เลิกงาน หลังเลิกงานก็จะชมแปลงผัก <coughs> อันนี้ผักเม็ก โอ้ผักเม็กใบเยอะมาก ต้องเอาอะไรมาเสียบ เพราะมีใบเยอะมากเลย วันนี้ขอตัวจัดการกับผัก จะทำแปลงผักแล้วก็ปลูกใหม่หลายอย่าง เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีค่ะ